นครสวรรค์น้อมมนัสพิพัฒน์เพิ่ม วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าประชา ทั่วอาณาจงรักจักรีวงศ์ ทะสืบสานรักษาและต่อยอด โดยสืบทอดความดีที่ประสงค์ นำพาไทยเชิดชูคู่ดำรง ด้วยมั่นคงเราทำดีด้วยหัวใจ 28 กรกฎามาบรรจบ น้อมเกล้านบบุญสวัสดิ์นิรัตใส เทิดพระเกียรติแด่องค์พระทรงชัย เกริกเกรียงไกรแซ่ซ้องก้องธานี อัญเชิญคุณไตรรัตน์จรัสผล บันดาลดลเกื้อหนุนบุญราศี เป็นมิ่งขวัญไพร่ฟ้าพระบารมี สดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายอรรถพรสิงหวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ในนามข้าราชการและประสงค์นิกรทุกหมู่เหล่า